ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะสู่ช่องเจสซี่เขานี่อยู่เกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะคะ ก็อยู่กันในเซิร์ฟจีนเนาะสำหรับศึกดวลทวยเทพนะคะ อาทิตย์นี้วันอาทิตย์ เวลา หกโมงเย็นแบบนี้นะ แน่นอนว่าเราต้องมาเจอกันในศึกดวลทวยเทพนั่นเอง ซึ่งศึกดวลทวยเทพนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นในส่วนของทีมเนาะที่มาจากหลากหลายเซิร์ฟเนาะแบบทุกสุลต่านต่างๆ ก็จะพามาดูอัปเดตทีมในส่วนของ meta ปัจจุบันเนาะแล้วก็หลังจากที่เขาเรียกอะไรราชาเลเก้นะคะหรือว่าราชาใต้ดินเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเองเนาะหรือว่าแบบใครใส่ใครไม่ใส่อะไรยังไง คนที่ไม่ใส่จัดทีมยังไง ส่วนคนที่ใส่เขาเอาตัวละครไหนออกอะไรประมาณนั้นเนาะก็ถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าศึกดวลทวยเทพนี้เป็นยังไงกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุดคุ้มที่สุดยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึงสิบเดือนเพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ ยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop มาทุกคนสำหรับศึกดวลทวยเทพเนาะจริงๆก็เพิ่งแข่งเสร็จไปเลยนะ เดี๋ยวขอไล่ดูตั้งแต่ แปด ทีมแล้วกันเนาะรอบ แปด ทีมนะคะนี่จะเป็นแชมป์ของเราในอาทิตย์นี้เนาะก็ให้ดูทีมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแบบว่าอัศวินจักรกลเนาะมีเด็กมีราชาเนาะแล้วก็มีฟุมียุงนะคะ แล้วก็เป็นราชาอ่าอะไรนะ ราชาทะเลลึกเออราชาใต้ดินทะเลลึกอ่ะส่วนอันนี้อืมอ๋อก็มีราชานะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบรอบลึกๆมันก็จะเริ่มเป็นสุลต่านจากแต่ละแบบเซิร์ฟอะไรเงี้ยมาเจอกันเนาะอันนี้ก็ทีมคล้ายกันนะคะ แต่ว่ามีส่วนของซอมบี้นะคะเอออันนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่ซอมบี้แต่ใส่เป็นยุงเนาะเออรู้สึกว่าซอมบี้อืมแต่หลายทีมเลือกที่จะทิ้งซอมบี้เนาะแล้วก็ใส่ยุง แต่นี้คือเขาเลือกที่จะทิ้งยุงใส่ซอมบี้นะคะก็ค่อนข้างน่าสนใจไหนขอดูคนนี้สิคนนี้นะคะยังเล่นเป็นทีมเซตเก่าเนาะก็คือใส่ทั้งซอมบี้นะคะแล้วก็เลือกตัวแทงหนึ่งตัวเนาะก็จะมีแบบไม่เป็นโกก็จะเป็นยุงก็จะเป็นอะไรนะเมลอะไรพวกนี้นะคะ คือตำแหน่งตรงนี้เนาะที่แบบเออไม่ได้ใส่แบบราชาใต้ดินเนาะก็จะเป็นเซต meta เก่าประมาณนั้น ส่วนคนนี้นะคะโอ้ยเด็ดเน็ตโหลดเน็ตโหลดนะคะอาจจะหลุดจากโลกเลยก็ได้ พอดีเขาเพิ่งแข่งเสร็จกันเนาะก็จะมีความแบบคนแย่งกันเข้าเซิร์ฟนิดนึง <laughs> ก็จะมีความกระตุกแบบไม่โหลดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็คือไม่โหลดแล้วหนึ่งไม่เป็นไรเปลี่ยนคนอ่าอันนี้ก็มีเป็น meta กระบองเหล็กเนาะกระบองเหล็กคิงโกอะไรเงี้ยเออไม่ได้เห็นนานแหละ อันนี้ก็คือเปลี่ยนใส่ในส่วนของราชาใต้ดินเนาะอันนี้เหมือนกันนะคะส่วนมากคือทีม meta ปัจจุบันล่าสุดเนี่ยที่เล่นกันเนาะก็คือ ไม่เป็นเป็นเซตที่มีฟูเนาะมีราชา แล้วก็มีม้าอันนี้คือสามตัวที่ขาดไม่ได้เนาะส่วนตำแหน่งของเอ่อตรงซอมบี้บางคนก็เล่นยุงเนาะบางคนก็เล่นซอมบี้แล้วก็ตามจริงตำแหน่งตรงเนี้ยบางทีก็อาจจะเป็นเมลเนาะเออเป็นยุงหรือว่าเป็นโกประมาณนั้นเออเดี๋ยวพามาดูรอบสี่ทีม อันนี้ดูไปอย่างนะ อ่าโอเคเซตค่อนข้างที่จะเป็นเอกฉันท์เนาะ อืมโอเค อืมหลักๆคือหลักๆคือสามสหายนะตัว ดี พี เอส ก็จะเป็น เป็นฟูเนาะเป็นราชาซีฟู้ดแล้วก็เป็นเป็นหมาอะไรเงี้ยอันนี้คือหลักๆแล้วในศึกรอบดวลนะคะก็จะเป็นคนนี้เนาะพลังจริงค่อนข้างเยอะค่อนข้างต่างกันด้วยแหละเออแต่ว่าทีมใกล้เคียงกันอันนี้หกร้อยห้าสิบหกเนาะส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่แพ้ไปคือสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดพลังค่อนข้างห่างกันทีมคล้ายกันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูศึกเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สามหนึ่งเจ็ดนะคะกับอะไรนะเมื่อกี้ดูไม่ทันเออสามหนึ่งเจ็ดกับสองห้าแปดเนาะ เออ ก็เปิดมานะคะอันนี้คือเป็นอุ้ยเขาเอา part สองเลยนะทุกคน ถ้า เดี๋ยวเดี๋ยว คือเผื่อลืม skill กันเนาะต้องบอกว่าฟูอะฟู part สองเปิดมาจะติดพายุหมุนใช่ไหมส่วนราชาเอ่อใต้ดิน part สองเปิดมาจะติด stun นะคะซึ่งเป็น stun ที่แก้ไม่ได้ตอนนี้คือไม่แน่ใจว่ามันหายได้เองหรือว่าตัวมันเองแก้ได้ไหมอะไรยังไงยังไม่ชัวร์นะเออยังไม่ได้ยังไม่ได้อัปเดต skill เลย ไปฮะค่อนข้างที่จะเร็วเลยปาดไปแล้วนะคะ damage ไม่ได้ว้าวซ่าแต่ว่าได้ในส่วนของการที่ฝั่งตรงข้ามติด stun แล้วเสีย turn ไปเลยเนาะเออ น่าจะแก้ไม่ได้นะเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้แก้นะ แล้วก็มียุงด้วยนะซึ่งมียุงทั้งสองทั้งสองทีมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูยุงออก skill เนาะว่าหายไหม อ่ะฝั่งนี้ซีฟู้ดต่อยมาจังหวะนี่อุ้ยค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะคะและยังไงโดนข้าม turn กันหมดเลยนะโอ้โห คือถ้าถ้าราชาใต้ดินใครเร็วกว่าก็คือคนนั้นค่อนข้างได้เปรียบเลย ตอนนี้คือยุงโดนข้าม turn นะคะเพราะว่าติด stun เนาะ แต่ดูฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ติด stun กันทั้งหมดสามตัวอ่ะยุงมาแล้วยุงแก้ stun ตัวเองปะ ใช่ไหมเหมือนยุงมันแก้ stun ตัวเองปะทุกคน เอ้ยยุงไข่วะเนี่ย ใช่ปะเพราะว่าต่างคนต่างมียุงแต่เมื่อกี้ยุงติดปะ เหมือนเห็นข้าม turn ยุงอยู่นะไม่ทันไม่ทันสังเกตปะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวดูอีกรอบดูอีกรอบดูอีกรอบ <laughs> คือค่อนข้างที่จะ ติด ซี ซี กันหนักหน่วงมากโดนข้าม turn กันแบบรัวๆ ตอนนี้คือฝั่งฝั่ง <laughs> ฝั่งทางฝั่งทางทีมขวามือเนี่ยก็คือไม่ติด stun แล้วนะทุกคนแต่ว่ายุงก็ตายไปแล้วเช่นกัน ส่วนฝั่งนี้ติด stun อยู่สองตัวเนาะฟุปั่นมาจังหวะนี้อือหือ แต่ว่าเหมือนพายุหมุนฟุบุกิยังติดกันอยู่นะ เหมือนมันหายเองนะทุกคน เหมือนคือเหมือนหมด turn สอง turn อะไรเงี้ยเหมือนมันหายเองนะ เนี่ยหายละ เอ๊ะหรือว่ามันเป็น passive ยุงตัวใดๆขยับวะ ไม่ชัวร์เลยวะแต่ตัวนี้ยังติดอยู่หนึ่งตัว กระตุกนิดนึงไหมจะรู้สึกแอบกระตุกนะ นี่ L L D X แล้วนะเนี่ยทำไมมันถึงกระตุก เฮ้ย หรือว่าคอมเรามันเริ่มกากแล้ววะ สงสัยต้องอัพอัพการ์ดจอหรือเปล่า เออ คือค่อนข้าง ค่อนข้างกระตุก <laughs> ค่อนข้างกระตุกเลยทำไมมันกระตุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คฟุตอีกรอบ ก็ คือ damage ไม่ได้ OP อะไรเท่าไหร่เนาะถ้าเทียบกันที่มี ซี ซี มี ซี ซี เหมือนกัน แล้วก็มี damage เหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของฟุใช่ไหมที่ทำ ซี ซี ได้ แต่ว่าแอบรู้สึกว่าฟุมีประโยชน์มากกว่าเนาะเออเพราะว่าไอ้ ซี ซี ของราชาใต้ดินมัน เอ้ยมันก็มันก็ดีแหละ แต่ว่ามันมันเหมือนแบบแป๊บๆก็หายเนาะแล้วก็ติด ติดทีละสองถึงสาม target ใช่ไหมเออ แต่ฟุนี่คือติดหมู่แล้วตัวตัวราชาเองเขาก็ไม่ได้ตีแรงอะไรนะ อันนี้คือของแท้นะคะ ตัวที่ตีแรงของแท้ปัจจุบันก็คือจะเป็นม้าเนาะกับในส่วนของราชาซีฟู้ดนะ ยุงบินไปละ เอ้ย แต่คือ ที่ที่เห็นได้ชัดอะมันจะเป็นในส่วนของการเริ่มเกม คือต้นเกมมาเนี่ย ถ้าฝั่งไหนนะคะที่มีในส่วนของราชาใต้ดินเนี่ยเปิดก่อน อันนี้คือค่อนข้างได้เปรียบเลย เพราะว่ามันจะทำให้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเสีย turn ไปเลยเนาะ แล้วก็นอกจากเสีย turn ไม่พอ คือเหมือนกับต้องรอแบบฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่งอะเล่นเสร็จ แล้วก็ยังจะมาเสีย turn คือโจมตีได้ไม่ไม่เยอะเท่าที่ควรอะแล้วเหมือนเหมือนเหมือนคือมายืนรับ damage เป็นกระสอบทรายแล้วก็สวนไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าพลังใกล้เคียงกันแล้วก็เออฝั่งซ้ายมือเนี่ยเปิดก่อนก็ยังได้เปรียบอยู่ไหมนะ เพราะว่ามันก็จะมีในส่วนของตอนนี้ฝั่งขวามือคือพลังน้อยกว่า แล้วก็อาจจะรับ damage ได้แบบไม่ไม่มากเท่าที่ควรเนาะ คือเหมือนจะรับ damage ได้นิดนึง แล้วก็แบบไปหวันสู่ขิตอะไรเงี้ย แต่นี้เอามาแก้ทางม้าได้ดีนะ คือม้ามันปกติเนี่ยมันจะมันจะค่อนข้างจวกค่อนข้างแรงเนาะ แต่พอตอนนี้ม้าติด stun มันทำให้ต้องแบบตีม้าให้ตายเพื่อให้ม้าเกิดใหม่ แล้วม้าเกิดใหม่มันถึงจะล้าง ซี ซี ออก แล้วก็ค่อยจะมาแบบโจมตีได้อะไรเงี้ย เนี่ยม้าเกิดใหม่นะคะ มันจะทำการโจมตีทันทีเนาะ ค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าในส่วนของซีฟู้ดเนี่ยมันเอาซีซีมาแปะม้าใช่ไหมพอแปะม้าปุ๊บ ม้ามันเสีย turn ไปเลยนะคะ ต้องรอตายแล้วเกิดใหม่ก็เท่ากับว่าแบบ เนี่ยถ้าสมมติว่าซีฟู้ดเอ้ยถ้าสมมติว่าใต้ดินเนี่ยมันตีอีกติด stun อีกนะคะ ก็เท่ากับว่าต้องรอตายเกิดใหม่อีกรอบนึงนะ อันนี้ก็คือเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้ว ต้องรอยืนรับ damage เป็นกระสอบทรายนะฮะ ยืนรับไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าตัวเองจะตายแล้วก็เกิดใหม่มาปาดอีกรอบนะ ประมาณนั้นก็แอบ แอบเสียแบบ เสียจังหวะเนาะเกิดใหม่ละทุกคน เกิดใหม่มาปาดนะ ซึ่งจริงๆ damage เขาทำแรงมากนะ ขนาดแบบตีแบบไม่ได้เป็น target เอ โอ อี เนาะ ตีแค่สอง target อะไรเงี้ย ก็ยังค่อนข้างที่จะแรง เออ แต่ก็ค่อนข้างเสียโอกาสอยู่นิดนึง แต่ถามว่าเสียมากขนาดนั้นก็ไม่นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จังหวะที่เราหวังพึ่งกับม้าคือจังหวะที่มันเกิดมาตีอยู่แล้วเนาะ เออ มันก็ไม่ได้รับ damage ได้แรงขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนมันชุบมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะ หรือมัน มันดู มันดูปิ้มปิ่มมากเลย มันดูเหมือนไม่ใช่ แปดสิบ มัน เก้าสิบ ป่ะนะ เออ แต่ก็นะ เกิดมา เกิดมาจ้วงนะฮะ แต่ว่ามันจะเห็นได้ชัดว่าเสียเปรียบตอนช่วงต้นเกมมากกว่าเนาะ สำหรับเกมยื้อเจว่าเจมองว่าไม่ ไม่ ไม่ได้นี่ขนาดนั้น แต่ถ้าต้นเกมอะ คือช่วง ช่วงแรกๆอะ ถ้า ถ้ายืนไม่ไหวหรือแบบ ยืนติด stun ให้ฝั่งตรงข้ามตีไม่ไหวรอจนแบบมันหมด stun อะไรเงี้ย ถ้าช่วงนั้นมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบกันพอสมควรเนาะ แต่ถ้าทั้ง ทั้งสองฝั่งมี มีซี เอ้ย มีใต้ดินเหมือนกันอะ ก็ ค่อนข้างสูสี แต่ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีใต้ดินฝั่งเดียวหรืออีกฝั่งหนึ่งไม่มีอะไรเงี้ย หรือแบบถ้าไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ <laughs> ถ้าไม่ได้ใช้ part สองอะ แอบ แอบวุ่นวายยุ่งยากอยู่นะ เออ แต่ก็ <laughs> มันก็ดูไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะทุกคน คือ น่าจะจ้วงมันตายแล้วก็จบอยู่นะ เน้น speed เน้นเลือดปะ ถ้าจำ ถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่ผิด เดี๋ยวยังไงเจลองแบบหา การปั้นตัวให้ดูว่าเขาปั้นกันยังไงเนาะสำหรับซีฟู้ด เอ้ย สำหรับใต้ดิน เออ โหย หลายราชาเหลือเกินนะ แต่ซีฟู้ดตอนนี้ก็ยัง โอ พี damage เอ โอ อี อยู่เนาะ ส่วนม้านี่ก็ตื่นมาฟันนะ สอง target แต่ค่อนข้างแรงพอสมควร ดูดิ ตี target เดียวยังแรงอะทุกคน อื้อหือ เรียบร้อยค่ะ จบเกมไปเลย แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าพลังค่อนข้างห่างเนาะ แต่ก็ได้เห็นว่า เอ่อ ใต้ดิน part สองสู้กับใต้ดิน part สองเป็นยังไงนะคะ ก็คือตัวที่เปิดก่อนได้ปูดอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เหมือนสถานะมันหายกันได้เอง แบบเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็เริ่มหายไปเนาะ เออ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับยุงไหม แต่ว่าเหมือนยุงก็ไม่ค่อยได้ช่วยนะ เพราะว่ายุงตัวมันเองก็ติด stun เองอะทุกคน <laughs> เจ๊ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ยังไงใครรู้มาฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันเนาะ เออ หรือว่าเดี๋ยวยังไงแอบไปดู skill ใหม่อีกรอบหนึ่ง ยังไม่ได้ทำการแปล skill แบบมาไวๆให้ดูในส่วนของศึกดวลเนาะ เพราะว่าสัญญามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าจะทำ แล้วก็ไม่ได้ทำนะทุกคน จนเลยมาถึงอาทิตย์นี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เออ <laughs> ช่วงนี้เกมมันเข้าเยอะทุกคน เอ้ย เกมใหม่ๆน่าสนใจเยอะ ยังไงก็ใครหาเกมเล่นอยู่ลองเข้าไปเลื่อนๆดูในช่องเจได้ มีรีวิวไว้หลายเกมอยู่ช่วงนี้ พวก turn บง turn-based อะไรเงี้ย สไตล์แบบอนิมงอนิเมะภาพสวยเนาะ แล้วก็ล่าสุด น่าจะมีแบบเกม ของค่าย เอ่อ ค่ายบอนไฟเออ นะ ที่เตรียมกำลังจะเปิด ตอนนี้เหมือนลงทะเบียนโค้ด beta อะไรสักอย่างอยู่นะ ก็ลองไปดูๆกันได้นะ ค่อนข้างน่าสนใจ ช่วงนี้ turn-based แบบ เฮ้ย มีให้เล่นเยอะเหลือเกินนะคะ ไหนจะ อาร์ โอ ไหนจะนู่นนี่นั่นก็นะ ขอแบบ เลื่อนๆศึกดวลออกไปหน่อย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนมาอัปเดตไวๆสำหรับ One Punch Man เนาะ ก็ศึกดวลฮีโร่ประจำอาทิตย์นี้นะคะ ก็เป็นคุณ เออ ไหตี้เหล่าไปนะคะ เออ ก็ถือว่ามาดูในส่วนของการอัปเดต meta ทีมต่างๆเนาะว่าแบบ เออ ใครที่เอาแบบราชาซีฟู้ดมา เอ้ย ราชาใต้ดินมาเขาปรับเปลี่ยนเอ่อทีมกันยังไง หรือว่า ทีมที่ไม่ได้ใส่แบบใต้ดินไม่ได้ไม่ได้ช้อปปิ้งใต้ดินมาเขาจัดทีมกันยังไง ตัวไหนไปตัวไหนอยู่อะไรเงี้ย เออ ก็เห็น meta ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็สำหรับ meta สุลต่านเนาะก็จะเป็นแบบ เซตที่เจให้ดูเลยนะ ก็คือมี สาม แก๊งสหาย ดี พี เอส เนาะมีคอเด็กเนาะแล้วก็ เอ่อซอมบี้แล้วก็ใต้ดินอะไรประมาณนั้นเนาะถ้าไม่ซอมบี้ก็เป็นยุงนะเออส่วนมากจะเห็นเซตนี้ค่อนข้าง mass ในกลุ่มสุลต่านนะ ประมาณนี้ละกันเนาะก็หวังว่าทุกคนชอบคลิปศึกดวลทวยเทพอาทิตย์นี้ละกันนะคะมีความคิดเห็นยังไงมาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนั่นเองนะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราเจอกันใหม่เมื่อมาเถอะ เจออ่า